สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่มิลินกับใครเอ่ย
น้องปูเป้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสมานมิตรนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะมาทำบุญกันเนาะ แล้วก็เราจะมารีวิวด้วยค่ะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะต้องบอกเลยว่าวัดนี้นะคะ เป็นหนึ่งวัดดังมากๆเลยนะคะ ของจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ คนก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาแม่เข้ามาทำไม
เป็นอะไรก็เข้าไปนี่นี่
เขากำลังเปิดตัวกล้อง เอาไปต่อต่อ เอาอ่านแล้วเหรอ
อือฮึก็เรื่อยๆอ่ะ
โอเคค่ะพี่ไปตัดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะ พา ไปชมกันนะคะ ว่าที่วัดของเรานะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆวัดก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะเชิญดูได้เลยค่ะ สถานที่ข้างในนี้นะคะ ก็จะเป็นโบสถ์นะคะเขาเรียกว่าโบสถ์รอบนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าให้เราอะค่ะมาเดินรอบนะคะ ภายในโบสถ์นะคะเป็นจำนวนสามรอบนะคะ เพื่อที่จะขอพรนะคะ แล้วก็สักการะนะคะ ซึ่งในรอบๆโบสถ์นะคะ ก็จะมีเป็นแก้วมรกตนะคะ มีพระประจำวันเกิดนะคะ มีหลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะมากมายเลยรวมถึงพระพิฆเนศด้วยเนี่ยค่ะเราดูบรรยากาศได้เลยนะคะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมาเดินขอพรกันนะคะ ก็จะมาที่นะคะเดี๋ยวให้รีวิวบรรยากาศโดยรอบเนาะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ก็จะเป็นมุมที่เอาไว้ให้สรงน้ำพระนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปสรงน้ำพระกันเลยค่ะ นี่เนาะเอาแม่มาแม่มาสรงน้ำเร็ว มาตักก่อนอันดับแรกนะคะ เราต้องตัก น้ำนะคะ ในนี้เขาก็จะมีเป็นแบบดอกไม้นะคะ มีพิธีให้แล้วค่ะ เขาก็จะมีน้ำอบใส่ลงไปเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็ตักน้ำนะคะ แล้วเราก็ เอ่ออย่างว่านะคะ ว่าวันนี้เป็นวันที่สิบห้า เมษายนนะคะ เป็นวันมหาสงกรานต์ด้วยนะคะ ก็จะมีมุมนะคะมาให้เราได้มีการสรงน้ำพระกันเนาะ ปกติอาจจะไม่ได้มีมุมนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสงกรานต์ก็เอ่ออย่างว่านะคะ ว่าวันนี้เป็นวันที่สิบห้าเมษายนนะคะ เป็นวันมหาสงกรานต์ด้วยนะคะ ก็จะมีมุมนะคะ มาให้เราได้มีการสรงน้ำพระกันเนาะ ปกติอาจจะไม่ได้มีมุมนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสงกรานต์ก็เลยอาจจะต้องแบบมามีมุมให้เราได้สรงน้ำพระกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในนะคะ จะเป็น วิหารปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรให้เราได้สักการะบูชาบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะเขาจะเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นวิหารเลยที่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ เป็นวิหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้างในเขาจะมีหลวงหลวงพ่อปู่ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อที่จะกราบสักการะกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราสองคนก็เข้ามาในวิหารนะคะ ของหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นต้นโพทองนะคะ ก็ จะให้ ชาวพุทธเนี่ยเอาเงินมาเสียบหรือว่าเงินมาหนีบไว้แบบนี้เนาะเพื่อที่จะขอพรนะคะ ให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ มีเงินมีทองนะคะ นี่จะเป็นต้นทองต้นเงินจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นโพเงินนะคะ ก็จะมีเงินเหมือนกันเลยนะคะ แล้วแต่กำลังศรัทธาเลยนะคะ ว่าใครจะเอาอะไรมา เสียบข้างในนะคะ
ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Infinity ด้วยนะคะ บ๊ายบาย